สาธุเด้ออันว่ากายานี้ให้มีแต่ความสุขสัพพทุกข์แนวใดให้หลีกหนีไกลเว้น เข็นขวงขันโพยภัยพญาทางยามากลางกวมไว้ให้ไกลข้างห่างคิงลิงนั่นเด้อเจ้าผู้ลิงเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำโคงใหญ่ทาลาให้กายาสุมเย็น
สวัสดีครับ พบกับ ผม ช่องภีมสวนบักกุลาเช่นเคยนะครับ คลิปที่แล้ว ลงไปเกี่ยวกับเคล็ดลับ แต่ไม่ลับ เคล็ดไม่ลับของท่านพันโทไพโรจน์ พนารินทร์ เกี่ยวกับการทำบุญอย่างไรให้ เทวดาเขาสนับสนุน ช่วยเหลือธุรกิจการงานของเรานะครับ ในวันนี้เราก็จะมาฟังต่อว่า ท่านพันโทไพโรจน์ ท่านใช้วิธีการ ที่ทำประจำทำทุกวันทำต่อเนื่องแล้วก็อุทิศทั่วไปแล้วก็อุทิศให้กับ เทวดาเฉพาะเจาะจงเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครอง เรานะครับคนในครอบครัวของเรา ในวันนี้เรามาดูว่า เพราะเหตุใดท่านถึงเชื่อมั่นอย่างนั้นแล้วก็ธุรกิจท่าน ทำน้ำ ผลไม้น้ำมังคุดแล้ว ประสบความสำเร็จยังไง นะครับแล้วธุรกิจ มีความยากมีความง่ายอย่างไร คนที่ไม่เคยทำธุรกิจเลยนะครับรับราชการ ทหารบวชเรียนมารับราชการทหาร มา พื้นฐานธุรกิจแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ทำไม จับธุรกิจ น้ำผลไม้น้ำมังคุดครั้งแรกก็ประสบผลสำเร็จเลย อันนี้ ผมถึงบอกไงครับว่า เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับเราจะต้องพิสูจน์ ด้วยตัวของเราเองนะครับ ในคลิปนี้เรามาฟังกันต่อนะครับว่า ท่านจะเริ่มต้นเข้าสู่ ธุรกิจขายน้ำ มังคุดได้ยังไงขอเชิญติดตามรับฟังครับ
คือตัวเองเริ่มสบายเริ่มขี้เกียจไม่ใช่อะไรหรอกแล้วก็ใช้ตัวช่วยเอา
แต่ว่าดู แต่ถ้าดูโดยสายงานแล้วเนี่ยไม่ ดูเหมือนว่าไม่น่าจะมาสู่ทางธุรกิจได้เนี่ยตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันมาถูกบังคับให้รวยมันมาเจอธุรกิจหรือว่าเปลี่ยนคิดหรือว่าเคยคิดว่าเราจะต้องทำธุรกิจหรือเปล่าในสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คืออาจารย์อย่างนี้ มันก็เกิดคือสิ่งที่เราเรียนมาอย่างคอมพิวเตอร์หรือว่าวาทศิลป์มันมาใช้ประโยชน์มันจะมีคราวหนึ่งยุคหนึ่ง ก็จะมีนักธุรกิจเขาไปจะผลิตน้ำมังคุดขาย นะครับผลิตน้ำมังคุดขายเขาก็มาติดต่อเขาไปติดต่อที่โรงงานนั่นแหละแต่ว่าไม่สามารถติดต่อที่โรงงานได้เพราะว่า โรงงานไม่ผลิตให้เขา เขาให้ผมไปติดต่อให้ แล้วเขาให้ผมขวดละ10 บาท แค่ 10 บาทแค่นั้นนะผมได้เดือนเป็นล้านนะอาจารย์
อืม
รายได้รายเดือนแล้วผมก็
แค่เป็นผู้ติดต่อ
ใช่ติดต่อแค่โรงงานผมกินค่าคอมมิชชั่นขวดละ10 บาทแค่นั้นน่ะ ได้เดือนเป็นล้านนะ มันก็ได้ทีนี้ ผมก็สบายแล้วผมไม่ต้องทำอะไร แค่ผมทำรายการนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยให้เขาเขาก็เอาไป อันนี้เอาไปขายต่อเขาขายได้แต่ทีนี้ พอมีวันหนึ่งก็มีเพื่อน รู้จักกันนี่แหละ นะจำได้เลยชื่อ บอก ผู้พันไพโรจน์ผลิตน้ำมังคุดให้หน่อย ผมจะเอาไปขายผมก็ผลิตให้พันลังเล่าให้ฟังนะ พอถึงคือด้วยความเชื่อใจเราก็ไม่ได้เก็บเงินมัดจำแต่เราจ่ายโรงงานไปแล้ว พอถึงเวลาเอาไม่มาเอาเอาตายเราไม่มาเอาของของเหลือเต็มบ้านเลยตั้งพันลังชักกราบแต่แล้วเพื่อนเรา เอาแล้วสิ
อืม
เหตุการณ์บังคับเอ้ย ผมก็ลองขายเอง ก็
อืม
ขายเองขาย หนึ่งคลื่นได้กำไรสองคลื่นก็ได้กำไรลองอยู่2 จังหวัดก็ได้กำไร3 จังหวัดก็ได้กำไรทุกจังหวัดผมก็ขยายทีเดียว73 จังหวัด77 จังหวัดเลย
โอ้
คือขยายคือมัน duplicate เพราะว่าการทำรายการมันทำครั้งเดียวเหมือนกันหมดก็ขยายพร้อมกันหมดเลย ก็มีลูกน้องเพิ่มขึ้นเป็น4 3 20 30 คนอย่างนี้คือมันเกือบถูกบังคับอาจารย์
อย่างนี้เรียกว่า
ถูกบังคับให้รวย
วิกฤตเป็นโอกาสไหมเนี่ยวิกฤตเลยเพราะเขาไม่มาเอาของอ่ะ
<laughs> คือผมเป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วแบบไม่อยากจะขายอ่ะขี้เกียจขาย
อืม
โอ้โหของกองเต็มบ้านเลยสั่งของก็ไม่มาเอาทำไงว่าเอาขายก็ขายเอาขายเองก็ได้วะขายเองมันก็ขายได้ ขายคลื่นตามสถานีวิทยุคลื่นนี้ก็ได้คลื่น2ก็ได้จังหวัด1ก็ได้จังหวัด2ก็ได้พอ2 3 จังหวัดเราคำนวณแล้วมันได้กำไรทุกจังหวัดเราก็ขยายคลื่นพร้อมกันหมดเลยทั่วประเทศ มันก็เป็นอย่างนั้นอาจารย์ผมบอกตรงๆเลยคือไม่ใช่ว่าเราจะเก่งหรืออะไรนักหนานะแต่มันก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอาจารย์
หมายถึงอาจารย์ขาย
น่าสนใจนะเทวดาที่ช่วยอาจารย์นี่มีเครือข่ายทั่วประเทศเหมือนกันนะอาจารย์
อืม
ครับ <laughs> คือผมก็ทำทุกครั้งผมก็ทำบุญนะอาจารย์ผมก็ทำเยอะนะทำเยอะมากเลยทำแบบโอ้ทำได้มาก็ทำคือเรารู้แล้วเพราะว่าเวลาเขาถามผมเนี่ยเงินมาจากไหนผมบอกเงินเทวดาผมบอกเทวดามีหุ้นส่วน เขาบอกทำไมมีเงินทำบุญเยอะแยะผมบอกเงินเทวดาทั้งนั้นแหละไม่ใช่เงินผมก็ฝากผมมาทำบุญผมก็พูดตรงๆ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้ลาออกจากราชการเนาะก็ยังแบบว่าทำควบคู่กันไป
ก็ เริ่มลาออกเมื่อปี45อาจารย์พอมันเริ่มได้แล้วนี่หลังจากนั้นอีก 5-6 เดือนผมก็ลาออกเพราะว่ามันต้องมามันก็ต้องมาดูแล
อืม
มันต้องทุ่มเทเนาะมันต้องทุ่มเทเวลาพอสมควร
ด้วย ใช่ แล้วก็เงินเดือนราชการเราก็มันก็ไม่ได้มากแล้วเราก็ต้องไปเช้าไปลงเวลาเย็นลงเวลาเราก็เริ่มอึดอัดคือมันเรามีทางไปแล้วอ่ะเราก็ต้องไป
อืม
ครับก็ต้องลาออกมันก็เป็นอย่างนั้นนี่คือ
ตอนที่ จะลาออกนั่นเริ่มธุรกิจตรงนี้นานแค่ไหนก่อนจะถึงวันที่
ประมาณ6 เดือนนะจ๊ะ
ประมาณ 6
อืม
5-6 เดือนเอง
เดือน
แต่ว่าสาเหตุที่อาจารย์ถูกบังคับจริงๆก็คือ
อืม
เพื่อนสั่งของแล้วไม่มารับนี่แหละเนาะที่ทำให้อาจารย์ต้องแก้ปัญหา
ใช่ใช่
เพราะ
ครับ
ตรงนี้ก็เหมือนที่อาจารย์ชัยนรงค์พูดคือเป็นวิกฤตจริงๆนะถ้าเกิดขายไม่ออกนี่จมเลยนะครับอาจารย์
ยอม <laughs> นะคือมันก็เป็นช่วงจังหวะพอดีว่าช่วงนั้นวิทยุเขาเปิดฟรีวิทยุมีแล้วก็เพื่อนคนนั้นก็ตั้งสถานีได้คนนั้นก็ตั้งผมก็ตั้งไปตั้งประมาณ11สถานี
ครับ
หมายถึงวิทยุชุมชนใช่ไหมอาจารย์ตอนนั้น
ตั้งตั้งตั้ง ใช้วิทยุชุมชนสมัยก่อนมันก็เริ่มมีพอดี มันก็ตั้งตั้งแล้วก็ขายขายขายผลิตแทบไม่ทัน ผลิตขายดีมากขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจ้ะ คือมันก็ไม่เลยไม่รู้จะพูดยังไง นี่เหมือนสถานการณ์มันบังคับให้เรามีเงินนะจ๊ะ พอมีเงินเราก็ยิ่งเชื่อมั่นในบุญว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นเพราะบุญจริงๆ <laughs> เพราะว่าผมก็ทำมาตลอดทำบุญมาตลอดอุทิศตลอดคือก็อาจจะมีหยุดบ้างแต่ส่วนมากเราก็ทำแล้วก็เชื่อมั่นแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่แปลกแล้วผมก็ลองเอาวิธีที่ผมทำไปแนะนำหลายๆคนเนี่ยปรากฏว่าเขาก็สำเร็จเหมือนกัน
ใช่ครับตอนที่พระอาจารย์ ประโยชน์ใช่ไหม
ครับพระอาจารย์ปอเนี่ยท่านแนะนำให้ถวายทานให้เป็นนิจทานให้เป็นทุกวันแต่ว่าพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งแนะนำว่าเอาเทวดาเข้าช่วย
อืม
อืม
มีสองท่าน
ครับ
ท่านหนึ่งให้ทำบุญปกติท่านที่สองนี่ก็คือมี option เสริมเรียกว่า
ครับ
มีพลังพิเศษเพิ่มขึ้นนิดนึง
ครับแต่ว่า
อืม
ท่านบอกว่าอย่าลืมเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะเพราะว่าทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรนี่เราต้องส่งดอกเขาด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่ส่งดอกเลยจะมีปัญหา
อืม ครับ
คือเวลาอุทิศบุญผมจะอุทิศอย่างนี้นะจ๊ะอุทิศให้บุญอุทิศกับอิทังเมปุญญังบุญที่ข้าพเจ้าทำนี้ขออุทิศกับบุพการีนันจะคือพ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณเวรีนันจะเจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าทั้งหลายอรักเทวานันจะคือเทวดาผู้มีฤทธิ์ท่านผู้รู้ที่ช่วยตัวข้าพเจ้าช่วยเหลือธุรกิจข้าพเจ้าโดยตรงโดยอ้อม เทวดาหรือดวงวิญญาณที่อยู่ในสถานที่ที่อยู่ข้าพเจ้าทุกแห่งให้มีส่วนแห่งบุญนี้ ส่วนคำว่าญาตกานันจะนี่ผมไม่ได้แปลว่าญาติผมใช้แบบว่าผู้ที่รู้จักข้าพเจ้าและผู้ที่ข้าพเจ้ารู้จักทั้งหลายแค่นั้นพอ
อืม
ส่วนทุกขปัตตานันจะสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากนี่นานๆผมจะทำครั้งหนึ่งผมจะไม่ทำบ่อย
อืม
เพราะว่ามันเป็นอปมัญญาอะไรสำหรับมันเหมาะสำหรับคนที่จะไปนิพพานนะจ๊ะ
อืม
บอกตรงแต่เราบุญน้อยบารมีน้อยเราก็ทำเฉพาะเจาะจงอย่างเงี้ย
อืม
นะครับท่านก็สอนอย่างเงี้ย
พอท่านพูดอืม
ทีนี้ ทีนี้ตอนแรกเนี่ยตอนแรกพอฟังท่านสอนอย่างนี้นี่ความรู้สึกของเรานั่น มีศรัทธาขึ้นหรือว่ายังลังเลหรือว่ายังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะได้ไม่ได้มันมีความวิตกมีความกังขาอะไรแบบนี้ในเบื้องต้นไหมครับ
คือก็อย่างที่ผมเรียนท่านอาจารย์ว่าแต่ก่อนผมเป็นคนไม่เชื่อกฎแห่งกรรม
อืม
พอผมอ่านหนังสือทอเลงพิบูลผมก็เริ่มเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วก็ผมเชื่อในกฎเขาเรียกว่า กฎของ คือทางวิทยาศาสตร์ก็จะมีกฎสภาวะคล้ายๆกันมันจะไหลเข้าหากัน น้ำไหลเข้าหาน้ำน้ำมันไหลเข้าหาน้ำมันคนที่คิดดีจิตเป็นกุศลอยู่ตลอดเนี่ยกุศลมันจะให้ผลได้ง่ายขึ้นอกุศลที่มันจะให้ผลมันก็จะห่างออกไปมันก็จะให้ผลได้เบาบางลงหรือให้ผลไม่มีโอกาสให้ผล คือเชื่อในกฎตรงนี้ว่าพอเราทำทุกวันทุกวันทุกวันอุทิศทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยจนเป็นประจำแล้วเนี่ยมันจะเป็นกฎแรงดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามา คือผมเชื่อในกฎตรงนี้อยู่ มันทำให้ผมหากินได้ง่ายโดยที่ผมไม่ต้องเหนื่อยมากแล้วก็หลังๆก็มีคนทำแทนหมดเลยนะครับแล้วก็เวลาใครมีมาเสนอธุรกิจอะไรยังไงมันก็จะไม่ คือมันจะได้เงินทุกอย่างมันจะไม่โดนหลอกเลยครับ มันก็ได้เงินอะไรเขาเสนออะไรมามันก็ได้เงินได้กำไรมันก็ไม่เกิดปัญหาอะไรในความรู้สึกผมว่ามันง่ายอ่ะ มันง่ายคือไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ได้ลูกน้องก็ลูกน้องตั้งใจทำงานลูกน้องก็ตั้งใจทำงานดีลูกน้องก็เก่งคือเราไม่ต้องเหนื่อยอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกทำให้ผมเชื่อในกฎแห่งกรรมขึ้นมาอีกแล้วก็เลยทำให้เราว่าเราต้องยิ่งทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะเราอยากจะให้คนเข้าใจในเรื่องบุญเรื่องความดีจริงๆครับผม
คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำนี่จริงๆนี่หลายๆคนก็ อาจจะเคยได้ยินได้ฟังเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงมืออย่างที่ท่านอาจารย์ทำ
ครับ คือ
ทีนี้มันครับ
ครับคืออาจารย์คือผมเรียนตรงๆว่าอย่างครูบาอาจารย์ทุกท่านท่านคงรู้ในเรื่องของเขาเรียกว่า อะไรที่ทำเป็นประจำเนี่ยอาจินกรรมมันก็จะกลายเป็นสันดานใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
อืม
พอเป็นสันดานเนี่ย มันก็จะ นอนเนื่องมาต่อเนื่องมันก็จะให้ผลได้ผมคิดอย่างนั้นผมก็เชื่ออาจินกรรมอาเสวนะปัจจัยปุณณปุณังอาเสวนังสิ่งที่ เราเสพมันบ่อยๆอยู่ใกล้มันบ่อยๆเราก็จะเป็นสิ่งนั้นอยู่ใกล้สิ่งใดเราก็เป็นสิ่งนั้นอยู่แล้วนะครับมันเป็นกฎอยู่แล้วผมคิดอย่างนั้นนะ
ครับ
ครับ
คือคนเราอบรมสั่งสมอะไร
ฉะนั้น
เข้าไว้มากๆเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนมันตกตะกอนอ่ะเนาะนะครับถ้ามันเป็นอะไรที่เป็นบวกมันก็จะดีถ้าเป็นลบมันก็จะทำให้เสียนะครับแล้วผมก็นะไม่รู้เราคุยกันตอนไหนแล้วนะครับแต่ผมจำได้ว่า
ครับอาจารย์
เอาเรื่องที่เคยจำได้นะมาคุยต่อก็คือว่าเอ๊ะคนเราจะทำอะไรประสบความสำเร็จเนี่ย ตัวนอกจากว่าเราจะมีความรู้ในเรื่องนั้นๆดีพอสมควรศึกษาหาความรู้แล้วท่านก็เป็นนักอ่านเท่าที่ทราบเป็นนักอ่านอ่านมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วประการสำคัญก็คือการวางตัวเราเนี่ยที่บอกเราต้องไม่ทำตนให้เป็นภาระให้เป็นสิ่งกีดขวางของใครอย่าไปทำให้คนอื่นยุ่งยากเพราะถ้าทำให้คนอื่นยุ่งยากแล้วเนี่ยเวลาเราทำอะไรมันก็จะยุ่งยากเข้าไปด้วย ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ท่านเคยมีประสบการณ์ตรงหรือสังเกตมาจนกระทั่งมัน กลายเป็น ข้อสรุปตรงนี้ ได้เนี่ยมันคือยังไงครับ
อ๋อครับคืออย่างนี้อาจารย์
ครับ
คือผมอยู่วัดเขาพุทธโคดมเนี่ย ครูบาอาจารย์ทุกคนเนี่ย ท่านจะสอนสิ่งเรื่องหนึ่งก็คือคำว่ากิงกรณีเยสุทคตา
กรณีสุข
อืม
ก็คือ
ตา
ขวัญขวายใครจะให้ช่วยเหลืออะไรก็ช่วยเต็มที่มีอะไรให้ผมช่วยไหมมีอะไรให้ผมทำไหม อย่างผมอยู่กับอาจารย์เสรีกับครูบาอาจารย์ขอแต่ว่าท่านปวารณานักเรียนว่าขอติดศัพท์ ถามได้ตลอดเวลาแล้วจะไม่มีปฏิเสธไม่โกรธไม่ง้อไม่งอนตีหนึ่งตีสองไปเคาะถามลองไปเคาะถามท่านก็ตื่นขึ้นมาอธิบายด้วยความตั้งใจ
โอ้
คือเราเห็นปฏิปทาครูบาอาจารย์ตรงนั้นคือ แล้วอธิบายดีที่สุดอธิบายแจ่มแจ้งที่สุดอธิบายละเอียดที่สุดแล้วก็ไม่ดุไม่ด่าใครจะถามอะไรขอให้ถามอยากรู้อะไรอยากทำอะไรคือเขาจะคือวิธีการของครูบาอาจารย์คือการช่วยเหลือคนอย่างเต็มที่เราเรียนรู้ตรงนั้นมาครับผม ท่านสอนเรื่องกิงกรณีเยสุทักตาคือ ไม่ต้องเรียกไม่ต้องขานไม่ต้องวานเราก็ช่วยมีอะไรให้ผมช่วยอาสาอย่างเงี้ยครับมันก็เกิดกลายเป็นว่าเวลาเราไปทำงานอะไรนี่จะมีคนช่วยคนอาสามันจะลื่นมันจะคล่อง แล้วก็เราก็ไม่ทำอะไรให้มันติดขัดนะครับเช่นอย่างเราเล่นไลน์อย่างงี้การแชร์อะไรที่มันกระทบกระทั่งคนผมก็จะไม่แชร์ แชร์รูปโป๊ผมก็จะไม่แชร์ชอบดูนะไม่ใช่ไม่ชอบ <laughs> บอกตรงๆแต่ไม่แชร์เพราะเราแชร์สิ่งที่เป็นอกุศลไปคนอื่นเขาดูเป็นอกุศลเกิดขึ้นมันก็ต่อเนื่องขึ้นมาอีกมันก็มีวิบากกับเราอีกแชร์อะไรที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับคนที่เราไม่ชัวร์เราก็ไม่แชร์อย่างเงี้ยอย่างนั้นเราก็แชร์สิ่งที่ดีออกไปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้การทำงานเราไม่มีอุปสรรคราบรื่น นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเชื่อตรงนั้น ครับ
ระหว่างเชิญครับ
อาจารย์
ผมว่าประเด็นที่ฟังมานี้น่าสนใจนะ
ครับ
น่าสนใจ น่าสนใจหลายเรื่องผมสำหรับผมแล้วผมแอบฟังตั้งแต่ ผมแอบมองนะฮะตั้งแต่ที่เราคุยกันเมื่อวาน ไอ้ที่อาจารย์ใช้เวลาอยู่กี่ปีนะในชีวิตทหารเนี่ย
ครับ
4กับรู้สึกประมาณ
ตอน21 ปีอาจารย์รับราชการทหาร
อ๋อ27 ปีเนาะ
21 21ครับ21
ครับทีนี้มันแบ่งเป็น3ช่วง
ครับ
อย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตว่า ท่านสังเกตในช่วงเป็นอนุศาสตร์เนี่ยอาจารย์บอกว่าเคร่งมากนะฮะ ผมว่าช่วงนี้ผมแอบตั้งให้ว่าเป็นช่วงศีล
ครับ
<laughs> เสร็จแล้วช่วงที่ท่านไปทำคอมพิวเตอร์เนี่ย
อืม
จริงๆอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อวานนี้ผมวิเคราะห์ว่า ทำไมอาจารย์ถึงไปจับเรื่องนี้แล้วมันไม่น่าจะเป็นกับประโยค9เลยเนาะแต่ว่าอาจารย์ก็จับได้ทะลุปลุกโปร่งแล้วผมก็บอกว่า
ครับ
คอมพิวเตอร์กับอภิธรรมเนี่ยใช้โครงสร้างเดียวกัน เพราะอภิธรรมเนี่ยเขาก็พูดง่ายอภิธรรมนี่ไม่มีอะไรนะคือโครงสร้างคอมพิวเตอร์เลยนะจิตเจตสิกอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่โครงสร้างเดียวกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ตั้งบอกว่าภาคสมาธินะฮะ แต่ว่าภาคที่สามเนี่ย ภาคที่อาจารย์ไปเรียนไอ้ ข่าวกรองเนี่ยนะฮะข่าวกรองนี้มันอยู่ในทุกบริบทมันต้องฟังมันมีหลายระดับ แล้วคนมีหลายชั้นใช่ไหมฮะ อันนี้คือภาคที่ว่ามันภาคใช้ปัญญานะผมแอบตั้งอย่างนี้
ครับ อืม
ทีนี้มันมาอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเห็นอาจารย์ไพโรจน์เนี่ย คือเป็นบุคคลหนึ่งที่ผมอาจจะกล่าวแล้วก็กล่าว ได้ในอีกหลายสมัยว่าเป็นคนที่เรียนบาลีเรียนอะไรแล้วไม่เคยทิ้งนะฮะ เพราะว่า อาจารย์ก็เชื่อในธรรมบทเนี่ยแล้วประการสำคัญคือพูดตรงๆนะ ถ้าคุณเรียนบาลีแล้วคุณยังไม่เชื่อกฎแห่งกรรมเนี่ยเพราะว่าโทษนะคุณผิดแล้วแหละ
ครับ
ทีนี้เชื่อเนี่ยก็การเชื่อมก็มีหลายระดับนะครับ เชื่อเพราะตำรา ใช่ไหมมันก็เชื่อแบบรู้เห็นมันคิดเห็นอย่างเงี้ย
ครับ
แต่อาจารย์ไพโรจน์ก้าวไปถึงขั้นที่ว่าอย่างเห็นอย่างเห็นคืออะไรครับมันซาบซึ้งแล้วก็ ประการสำคัญคือกัลยาณมิตรเนี่ยที่ให้แบบมาเป็น เรียกว่าอาจินกรรมเนี่ย อาจินกรรมไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจด้วย intellectual อาจินกรรมเป็นเรื่องที่ เนาะคนปฏิบัติเท่านั้นที่จะรู้นะครับเหมือนกับเดินจงกรมเหมือนอะไรเนี่ยเล่าได้ครับ
ครับ
แต่ว่าที่เหนื่อยอย่างไรเนี่ยนะฮะ ทีนี้ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยแล้วประการสำคัญทฤษฎีเนี่ยผมคิดว่าถ้าอาจารย์จับหลักนี้ไปเผยแผ่นะมันจะเป็นสิ่งสำคัญในทางพระพุทธศาสนาที่บอกว่า ถ้าคุณนะไม่ว่าใครก็ตามนะ ถ้าหมายความว่าไอ้ด้านครุกรรมไม่มีแต่ว่าครุกรรมนี่มันอาจจะขั้นมันอาจจะหลายสีเนาะขั้นหนักหรือขั้นที่ปานกลางอย่างเงี้ย ทำอาจินกรรมไว้เนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้มัน ผมว่า แรกๆเนี่ยอาจารย์ไพโรจน์ ก็ไม่ได้พูดง่ายคือไม่ได้หวงแล้วก็บอกกันสาธารณะนะฮะแล้วก็อย่างน้อยก็มีคน ถ้าไม่มีใครเลยก็คนที่อาจารย์ไปเจอเนี่ยเขาก็เป็นพยานได้ว่าเฮ้ยพอทำจริงๆพูดง่าย นี้แหละครับที่ว่า พระพุทธศาสนาในเชิงปฏิบัติเนี่ยอาจจะไม่ต้องสมาธิอะไรก็ได้แต่ว่าทำชีวิตจริงที่คุณทำอยู่นั่นแหละทำให้จริงให้จังด้วยทำด้วยศรัทธาเนี่ยนะผมคิดว่าเฮ้ยเราจะมีเศรษฐีที่เป็นชาวพุทธเกิดขึ้นอีกเยอะเลยนะ
ครับ ครับ
ว่าอย่างนี้ครับอาจารย์ชาพลครับ
ครับ
ครับ
เราถามอาจารย์ พันโทไพโรจน์สักนิดหนึ่งว่าทุกวันนี้ อาจารย์บอกว่า มีเงินเข้าทุกวัน
ใช่จ้ะ
ครับ ทีนี้ มีเงินเข้าเนี่ยไม่แปลก แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยอาจารย์ทำบุญทุกวัน
ครับ
เมื่อดูแล้วในแต่ละวันแต่ละวันที่ท่านอาจารย์ทำ ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะซึ่งทราบว่าอาจารย์ทำต่างประเทศด้วยแต่ว่าในประเทศไทยที่อาจารย์เอาไปหย่อนตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นในแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละแห่งแต่ละที่เนี่ย เรียกว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมากใช่ไหมอาจารย์
เยอะครับ บางเดือนก็เกิน7 หลักไปเยอะอาจารย์บางเดือนก็เกือบ7 หลักแต่ว่าน่าจะเยอะอาจารย์เยอะ
ครับ
บางเดือนที่อย่างปีที่แล้วนี่เยอะหน่อยเพราะมีการสร้างพระอุโบสถไม้ มีการซื้อที่ดินมีการ
ครับ
หลายอย่างอย่างที่วัดป่ารัตนวันที่โคราชก็สร้าง ไม้ที่อยู่รอบพระอุโบสถตรงนั้นก็น่าจะ2.7 ล้านอะไรก็ไม่รู้แล้วก็โบสถ์นี่ก็น่าจะเยอะอยู่ที่พระอาจารย์มหาบุญเลิศที่ มาสร้างที่อุทัยธานีแล้วก็มาริเริ่มวิไลบาลีเถรวาทนี่ก็จะใช้เยอะอยู่ตรงนั้นปีกายนี้น่าจะเยอะ นะครับปีนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันอาจารย์
ฉะนั้น เทค
ครับ เป็นไงบ้างครับ ฟังที่พันโทไพโรจน์ พนารินทร์ได้ เล่าถึงธุรกิจ การทำน้ำ มังคุดขาย อันนี้ท่านประสบด้วยตนเองว่า เป็นเรื่องที่เทวดาช่วยเหลือดลบันดาลให้ แล้วก็ฟังท่านอาจารย์มหาปริญญา9ประโยคอีก3ท่านนะครับ วิเคราะห์ ในเชิงหลักเหตุและผล เราก็ จะได้สติปัญญาเพิ่มพูนกันขึ้นอีกเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าเรา เชื่ออะไรโดยงมงายไม่ได้ใช้วิจารณญาณนะครับ วันนี้ได้ฟังปริญญา9ประโยค4ท่าน ได้พูดคุย ผมก็ นำมาให้ทุกท่านได้ รับชมรับฟังกัน ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ ในการทำบุญ และก็การอุทิศบุญ ให้แก่ พ่อแม่ พี่น้องบิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย และก็เทวดาที่คุ้มครองรักษาเรา รวมทั้งว่า บุญทั้งหลายที่เราทำไป ยังไงก็ ไม่สูญเปล่านะครับ ได้ฟังปริญญาธรรม9ประโยคทั้ง4ท่านได้วิเคราะห์แล้ว ก็คิดว่าหลายๆท่านคงจะมั่นใจในบุญกุศลที่ตัวเองทำและเชื่อมั่น ในศรัทธาในพระพุทธศาสนาของเรา นะครับ ในคลิปต่อไปยังไม่จบนะครับ แต่ว่าผมก็กลัวว่า จะยาว เกินไปนะครับนี่ก็ประมาณ20กว่านาทีแล้ว ก็เดี๋ยว เรามาเจอกันใน คลิปหน้าว่า ท่าน ไพโรจน์ จะ เสนอมุมมองอะไรอีกในเรื่องของเชิงธุรกิจ หรือว่า ทางอาจารย์อีกทั้ง 2-3 ท่าน ท่านจะวิเคราะห์ในเชิงหลักศาสนาพุทธศาสนาของเราอย่างไร สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องภีมสวนบักกุลาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
สาธุเด้ออันว่ากายานี้ให้มีแต่ความสุขสัพพทุกข์แนวใดให้หลีกหนีไกลเว้น เข็นขวงขันโพยภัยพยาทางยามากลางกวมไว้ให้ไกลข้างห่างคิงลิงนั้นเด้อเจ้าผู้ลิงเบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำคงใหญ่ทาลาให้กายาสุมเย็นขอเข็น